SCP-2098 ผู้พิทักษ์แห่งแสง vs SCP-3476 เงาที่ไม่สิ้นสุด ในมุมลึกสุดของศูนย์วิจัย SCP ที่ซึ่งความลับดำมืดของโลกถูกกักขัง สองพลังที่ขัดแย้งกันที่สุดในจักรวาลกำลังจะถูกปลดปล่อย นักวิจัยต่างกลั้นหายใจเมื่อพวกเขาเห็น SCP-2098 และ SCP-3476 เผชิญหน้ากันภายในห้องกักกันที่สร้างมาเป็นพิเศษ ทั้งแสงสว่างและความมืดพร้อมที่จะปะทะกันอย่างดุเดือด บทที่ 1 การปลดปล่อย SCP-2098 ก้าวออกมาจากห้องขังมันเปล่งแสงสว่างเจิดจ้าละอองแสงสีขาวแพร่กระจายไปทั่วห้อง แต่ไม่นานนัก SCP-3476 ก็มาถึงร่างเงามืดของมันแผ่ขยายไปทั่ว พื้นที่ที่เคยสว่างจ้าถูกความมืดมิดกลืนกิน แสงของ SCP-2098 ค่อยๆถูกดูดซับเข้ามาในร่างของ SCP-3476 อย่างเงียบงัน บทที่ 2 การปะทะครั้งแรก SCP-2098 ยกมือขึ้นและส่งแสงสว่างที่รุนแรงไปยัง SCP-3476 แต่แสงสว่างนั้นถูกกลืนหายไปทันทีเมื่อสัมผัสกับร่างของเงามืด SCP-3476 เคลื่อนไหวอย่างช้าๆแต่แน่วแน่เงามืดของมันคืบคลานและล้อมรอบ SCP-2098 พยายามที่จะปิดกั้นแสงสว่างไม่ให้แพร่กระจายออกไป บทที่ 3 ความมืดที่คืบคลาน ความมืดของ SCP-3476 ค่อยๆครอบงำ SCP-2098 จนแสงที่เคยสว่างจ้าเริ่มจางหายไป นักวิจัยต่างรู้สึกกดดันและหวาดกลัวเมื่อพวกเขาเห็นว่าความมืดกำลังเข้าครอบงำห้องทดลอง แสงสว่างที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความปลอดภัยกำลังจะหมดลง แต่ในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด SCP-2098 ก็ระเบิดแสงออกมาอีกครั้งแสงนั้นไม่ใช่แค่เพื่อทำลายความมืด แต่เพื่อฟื้นฟูสมดุล บทที่ 4 บทสรุปแห่งการต่อสู้ เมื่อทั้งสองพลังเข้าใจว่าพวกเขาไม่สามารถทำลายล้างกันได้ การต่อสู้จึงจบลงอย่างไม่คาดคิด SCP-2098 และ SCP-3476 ต่างค่อยๆถอนตัวออกจากกันกลับสู่สถานะเดิมของพวกมัน ความสมดุลระหว่างแสงและความมืดคงอยู่ในห้องกักกันนั้น แต่การต่อสู้ยังไม่สิ้นสุดอย่างแท้จริง มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสงครามที่ไม่มีวันจบ ถ้าชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ